ปฏิบัติธรรม ให้กับนัก ศึกษาหาความรู้ ว่าเราศึกษาหาความรู้นั้นเราเอามาใช้เพื่อปฏิบัติ หรือเราศึกษาหาความรู้เพื่ออวดเพื่ออ้าง ถ้าเราศึกษาหาความรู้แล้วนำมาเพื่อปฏิบัติสาธุนั่นเลิศนั่นประเสริฐ เป็นพระหุสูตรเป็นผู้สดับมากเป็นผู้ศึกษามาก แต่ถ้าศึกษาหาความรู้แล้ว เอาไปอวดคนนั้นคนนี้ว่าตัวเองรู้มากเรียนมาก นั่นก็จะกลับกลายเป็นยาพิษทำลายพวกเธอทันที กลับกลายเป็นอสรพิษทำลายพวกเธอทันที ไม่สามารถที่จะนำพา สิ่งที่ได้ร่ำเรียนมาเข้าสู่ สถานะที่ดีได้ ลักษณะความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด พุทธศาสนาไม่ได้สอนอะไรมากเมื่อพระไตรปิฎกภายในเกิดแล้วก็จะนำพา พวกเราเข้าสู่คติที่ดี แม้เราไม่ได้เรียนอะไรไม่ได้รู้อะไรก็ตามขอให้เรารู้พุทโธธัมโมสังโฆ รู้เรื่องบุญรู้เรื่องบาป รู้เรื่องการปฏิบัติ คือศีล สมาธิปัญญา เรารู้แค่นั้น ศีล อากัปกิริยาผู้สง่างามทั้งภายในและภายนอกดังที่พูดให้ฟัง ศีลห้าก็ทราบ ศีลแปดก็ทราบศีล227ก็ทราบ ศีล10ก็ทราบ อากัปกิริยาก็ส่งผลทั้งภายในและภายนอก สมาธิใจตั้งมั่น จิตตั้งมั่นใจตั้งมั่นกายก็ตั้งมั่นด้วย คือต้องพร้อมด้วยอากัปกิริยาทั้งภายในภายนอก จึงสง่างามด้วยอากัปกิริยา สมาธิคือจิตใจตั้งมั่น ใจตั้งมั่น ตั้งมั่นเพื่อละบาปบำเพ็ญบุญ ตั้งมั่นเพื่อจะทำมรรคทำผล ให้เกิดในปัจจุบัน แม้ไม่สามารถบรรลุคุณวิเศษชั้นสูงก็ตามแต่เจตนามีอยู่ แน่ใจตายใจว่ามรรค เบื้องต้นหรืออริยบุคคลชั้นต้นต้องเกิดไม่สงสัย ถึงจะเกิดในช่วงขณะที่ ขณะจิตเดียวที่ร่างกายแตกสลายก็ตาม พระพุทธเจ้าก็ยังยกย่องสรรเสริญว่าเลิศประเสริฐที่สุดจนประมาณไม่ได้ นี่พูดถึง เราไม่ต้องเรียนมาก เราไม่ต้องรู้มากก็สามารถที่จะบรรลุคุณวิเศษได้